สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ช่องบ้าเบนกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ หายหน้าหายตาครับไป โดนนะครับ พี่น้องมื้อนี้ บ้าวเบนก็เลยมาเอาหญ้านะครับ เอาหญ้าไทยเคลื่อนแล้วก็เอาหญ้าแพงโกลานะครับอยู่น้ำ พ่อไส้นะครับอยู่บ้าน
พ่อสมชาย
พ่อสมไส้บ้านโคกปากง
แมน
ตำบลคำใหญ่นะครับอำเภอ
บ้านโคกปะกุง เมก
ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ผม
เบ้าเบน
ครับ
เบ้าเบนมาแบ่งเอาหญ้าครับมื้อนี้
ครับ
มาเยี่ยมชม น้องแก้วมณี
ครับ
กำลังเอาเขามาไหมครับท่านได้พ่อเดียนตัวนี้ เอาเขามาไหม
น้องแก้วมณีนะครับ
ครับลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าครับแต่ว่า ลูกกล้วยดอนแต่ว่าแมนถ้วยดำเลยออกเป็นตัวดำ
โอ้นะครับ
น้องแก้วมณีตัวนี้มาเปิดแบงอยู่
ครับ
ถ้ามีผู้สนใจยังมาถามมึงยกคอกเอา
อายุจักเดือน
อายุปีหนึ่งกับปี3 เดือนครับ
ปี3 เดือนนะครับความสูงประมาณจากเส้นครับพ่อ
สูงพ่อบ่ทันได้วัดเป็นทางการแต่ว่าคิดว่าสูงนี่น่าจะ130กว่าเกือบ40แล้ว
นะครับพ่อสูงเท่าไหร่ครับ
พ่อสูง165
พ่อสูง165นะครับ ประมาณ 130กว่านะครับปี 3 เดือนนะครับ
130กว่าแล้ว ประมาณ ปี3 เดือนน้องแก้วมันนี้
ลูกแก้วฟ้านะครับ
ลูกแก้วฟ้าแต่ว่าตัวนี้เอามาใหม่เพื่อสิเปิดแบงอยู่ครับ ค่อยปี3 เดือน
ว่ายปี3 เดือนลูกแก้ว
ของแต่ถือหญ้าเนี่ยของแต่เป็นตะเบิง
ครับ
อีนี่อัน อีไอ อีนี่ ค่อยแม่สาวแต่ว่าท้องแรกท้องได้2 เดือนกว่าๆแล้วตรวจท้องผ่านแล้วอีนี่
ครับ
ซื้อว่า น้อง ถุงท้องครับ
น้องถุงทอง
แต่ว่าพอมันเป็นคุ้มฝูงมาจากอุทัยพุ่นล่ะเป็นลูกพ่อมันเป็นลูกดาวเหนือ
โอ้
แต่ว่าตัวมันบ่แม่นลูกดาวเหนือเป็นหลานดาวเหนือ
ครับ
พอมันก็เจ้าซื้อมาแล้วมาเอาเป็นพ่อคุ้มฝูงอยู่ฟาร์มก็เจ้านั่นล่ะ
สายอุทัยเป็นนะพ่อ
แม่นี่ สายอุทัยครับแต่ว่าลูกกับลูกพ่อมันเป็นลูกของดาวเหนือสายดาวเหนือนี่แหละ
ครับ
ครับตัวนี้มาที่เปิดแบงอยู่ครับนี่ ตัวนี้ก็ได้
ครับ ความสูงประมาณจากเส้นนะพ่อ
แต่ว่า ตัวนี้สูง138ครับ
138 ทองแรก
ครับ ท้องแรกได้2 เดือนกว่าแล้วตรวจท้องพันแล้ว
ผสมกับพ่อได้ครับ
ผสมไอ้เพชรเหนียเก้าของเสียโซ่อยู่โคกสูงครับผสมกิ่ง
ผสมจริง
ครับมีใบเรียบร้อยมีใบ ทับ ผสมกิ่งใบก็อยู่น้ำพ่อนี่แหละตัวนี้
ถือว่าอัตลักษณ์ครบนะครับ
อัตลักษณ์ ก็ควบอยู่หรอกครับ ถือว่าเกิดมันเปียกขี้ตมเนี่ยล่างบ่ได้สะอาดปานใด
ครับ
ตัวนี้ท้องแล้ว ท้องแรกไป
ครับ
เบิ้งคอกเบิ้งตัวต่อไป
ครับผม เลี้ยงจักตัวเลยพ่อเลี้ยงตัว
ฮะ
จักตัว
แม่ตัวแม่มันมีอยู่ หาแม่ครับแต่ว่าท้องไปแล้วสี่
ครับ
ลูกน้อยอีกสองลูกเผือกได้7 เดือนกว่าแล้ว
ฟ้า
อีนี่ ซื้อว่าอีน้องเก๋ไก่นี่
น้องเก๋ไก่
ครับ สูง148หรือเกือบ50แล้ว
ครับ
แต่ว่าวัดตั้งแต่มันมาที่แรกไอ้แต่โดนเดือนแล้ว148แต่ว่าอยู่นี่น่าจะเข้า50แล้วล่ะ
โอ้
อีน้องเก๋ไก่ท้อง6 เดือนกว่าแล้วครับนี่
ครับ ท้องตัวใดครับพ่อครับผม
ท้องเงินอุทัยครับในท้องแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกไอ้ พ่อมันดาวซีพีครับ
โอ้
ออกจากคอกเสียวินัย
ครับ
ไอ้ผู้ใดอุทัยผู้ใด
เป็นลูกของดาวซีพี่
ไอ้ ตัวพ่อมันเป็นดาวซีพี
ตัวพ่อเป็นดาวซีพี่
แต่ว่าตัวไอ้ลูกในท้องมันของเงินอุทัย
ลูกปลาเงินอุทัย
ไอ้ตัวนี้ผสมหลอดครับตัวนี้ ผสมหมอศักดิ์ขอนแก่นอยู่ศรีนครินทร์นี่แหละผสมให้
6 เดือนแล้ว
อยู่ค่ายศรีนครินทร์ตัวนี้
โอ้แข้งขาเงี้ยนะครับพอจูงมาทางทียังไงนะครับ
<coughs> ท้องแล้ว
ครับ
แต่ว่าอ้วนคักย่างยากแล้ว
ครับ
อ้วนคักเพราะว่าแกมากินเก่ง
ครับ
กินเก่งมันเลยอ้วนกินยาดี ปากไง
ครับ
อักลักษณ์ครบชัดเจนพร้อม น้องเก๋ไก่
นาครับนะครับพ่อเป็น
นา
ลูกแรกแล้วนะครับพ่อ
ลูกแรกนี่สายปากกะลิงก็เริ่มเคียงอีกแล้ว
นะ
คอวานกล้วยเถือก <laughs>
<laughs> พ่อไส้นี่สูง165นะครับ
ท้อง ครับ
ตัวนี้ก็คือ 450แล้วละ
นี่ 150แล้วครับเพราะว่าท้องแรก
ครับ
6 เดือนกว่าแล้ว6 เดือนกว่าแล้วน้องเก๋ไก่
ต้องเก๋ไกลนะครับ
เพราะว่าแกลูกเขาท้อง พึ่งออกบักหลายเลย จนว่าหลังเอ็นนะมันนั่นตะกอนหลังตรงเด้
ครับ
บัดนี้มันมีลูกหรอมันเอ็นลงไหม น่าใกล้เดือนสิคลอดดิย่านย่างยากอยู่
ครับ
<laughs> แต่ว่าตัวนี้สิเบิ่งลูกกันเพราะท่านเปิดดอก
ครับผม
แต่ว่ามาเยี่ยมมาชมกันได้มาเยี่ยมมาชมได้
เยี่ยม มีพันหญ้าขายนะพี่น้องนะครับมีพันหญ้าขายนำ
ฮะ มีพันหยามีครับมีเปิดแบงให้อยู่
ครับ
เปิดแบงให้ถ้าเว้าถือใจบ่เอาเงินก็มี <laughs>
นั่น <laughs>
เว้าถือใจให้ตัดเอาฟรี
ครับ ครับผม
ตัวนี้น้องโชคเจริญครับ
น้องโชคเจริญ
ลูก ออกจากคอกนายกกล
ครับ
พอมันเป็นลูกเก้าเจริญ
โอ้พอเป็นดูเก่าเจริญ
ครับพ่อของพ่อตัวนี้ บ่เป็นพ่อตัวนี้พ่อของพ่อเขาอีก
ครับ
พอมันสูง160สูง169ครับพ่อตัวนี้ คุ้มฝูงยกคอกนายกกลไอ้ กูมาแล้วควายงาบางกระทุ่งไหม
ครับ
พิษณุโลก
เป็น ตัวแม่นะครับนี่
ตัวเถิก
ตัวเทิร์กนะครับเป็นตัวเทิร์ก
ครับ 7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่านะครับ
7 เดือนกว่า
เบิ่งแข้งขาครับแข้งขาไง
ผิวดี แม่นี่แม่มันท้องสิออกนี่ล่ะน่าจะคลอดประมาณสิงหานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเป็นพ่อคุ้มฝูงเซิง พ่อคุ้มฝูงเพิ่นพ่อของตัวนี้แหละเซิง ตัวนี้ อีนี่สูง150แล้วครับ
ครับต้อง150แล้วพ่อ
150ตัวนี้แต่ว่า ตัวนี้ออกจากคอกไอ้ของกำนันปวด
ครับ
เพิ่นไปขอแบ่งมาพอดีพ่อกับมาพ่อเลยไปขอแบ่งเพิ่นต่ออีก
อืม
ลูกมันได้3ตัวแล้ว2ตัวแรกเป็นตัวแม่แล้วมาตัวที่3เป็นตัวถึกแต่ว่าในท้องคอยเป็นตัวแม่เลย
ครับ <laughs>
<laughs> ตัวนี้น่าจะคลอดประมาณสิงหาบ่ถึงสิงหาปานใดดอกคิดว่า
พ่อไปซื้อมาแม่ลูกกันนะครับนี่
ซื้อมาแม่ลูกครับ
โอ้
ตัวนี้ซื้อมาราคาก็สูงเติบอยู่
ครับ
ราคาสูงเติบแต่ว่าตีนใหญ่กินเก่งอ้วนเพิ่นนี่น้ำนมดีส่งลูกพร้อม ลูกมันเขาไปเอามา พ่อว่าสิไปเอาขึ้นไปเอาบัดนี้เขาไปเอาแล้วคนอยู่เขาวงไปเอามา300,000ลูกมันแม่นาง สูงก็สูงซะแม่แล้ว
อืม ครับ
ค่อยปีกว่าเกือบ2 ปีปีกว่าแล้วมั้งแต่น้องมันก็เลยได้เดือนแล้ว
ครับ
ตัวนี้ แล้วก็
ไซส์ตัวที่พ่อเอามาไหม
ตัวมาไม่อีนั่นเด้แก้วมันนี้ตัวนี้
โอ้แก้วมัน
ก็ ตัวนี้ลูกสายเพชรอุดรครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องสิคลอดเดือนสิงหากันครับ11 สิงหาก็ทอดแล้ว
ลูกสายเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดรนั่นล่ะ
ลูกเพชรอุดรเลย
ครับ แต่ว่าแม่มันเป็นแม่มาจากอุทัยแม่น้อยๆแม่บ้านๆดอกแม่ก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใด ออกมาจาก คอกไอ้เอี้ยงแล้วพ่อก็จำบ่ได้
ครับ
ควายคอกในบ้านบ่ทันได้พัฒนาไปไกลดอก
อืม
กำลังเริ่มพัฒนา เลยไปขอแบ่งเพิ่นมา
ครับ
ตอนแรกมันแพ้ยาฆ่าหญ้าเยี่ยมเป็นลูกมันบ่ยังวะ
ก็ยาขยะ
มันบ่มีน้ำนมให้ลูกแม่ก็จ้อยลูกก็จ้อยเอามาพอมันเลยมาฉีดยาบำรุงน้ำนมมา นั่นเลยคืน แน่ได้จังว่าทับแล้ว
ครับ
ทับแต่เดือนตุลาบ่
ทับ พออะไรครับเนี่ย
ในท้องเบิ่มพันล้านครับ
โอ้ปลาเบิ่มพันล้านเสียเบิ่ม
ปลาเบิ่ มผสมเทียมครับนะหมอศักดิ์ขอนแก่น มาผสมให้กินเก่งเพิ่นนี่ก็ได้ แต่ลูกมันเจ็บตาเลยบ่ใครปานใดบ่อ้วนปานใดอยู่
ครับ
ลูกเจ็บตากำลังเอายาหยอดตาหยอดให้อยู่
ลูกเป็นลูกของตัวไหนเนี่ยครับพ่อ
ลูกมันก็เป็นควายคุ้มฝูงล่ะ
ครับ
บ่มีอันใบดอกเป็นควายคุ้มฝูงอยู่ คอกไอ้เขาก็เลี้ยงแบบไว้บ้านๆน้ำอุทัยนั่นล่ะ
ครับโอ้เป็นสายอุทัย
สายอุทัยอยู่แม่น
ครับ อันนี้เป็นตัวแม่ก็ตัวผู้พ่อ
เพราะว่า ตัวผู้คือกัน
ตัวผู้อืม
ตัวนี้ก็บ่แน่ดอกอาจสิเปิดแบงค์อยู่หาสนใจก็ยังมาเบิ่งอยู่คอกเขา
ครับ
มาคุยกันอยู่พี่ก็ได้
ครับมาคุยมาเรียนน้ำกันเนาะ
มาคุยมาเล่นมาเบิ่ง
ครับ
หาอยากได้พันหญ้าก็มาขอแบ่งเอาแต่มีซ้ำนี่ล่ะมีซ้ำนี่แหละเบ้าเบน
ครับมีพันหยา มีพันใดนะครับพ่อพันหยา
ฉันน่ะมีแพงกุลา
ครับ
ไทยเคียน
ครับ
แล้วก็ไทยเคียนแล้วก็ยาย นรกจักรพรรดิ หญ้าหวาน
หวาน
หญ้าหวานนะหญ้าหวานนี่ น่าจะเบิดแล้วเราต้นพันเบิดแล้วต้นพันธุ์เหลือแต่หญ้าให้กล้วยกิน
ครับ
เพราะต้นแกนเอาขายต้นพันธุ์ให้ต้นพันธุ์ไปให้เพิ่นเบิดแล้ว
เอาจังไดพ่อฝากเบอร์โทรอีกทีหนึงนะครับ
เบอร์โทรบ่ 082
ครับ
1133731
ครับผม
สมชายเจริญฟาร์มครับ
สมชายเจริญฟาร์มนะครับบ้านโคกปากุง
ครับโคก แต่ว่าแบบบ้านยุคพ่ออยู่หมู่12แล้วมาเดี๋ยวนี้คอกมาอยู่โคกประกุงหมู่ 10เลยคืนวิทยุของเบนกี้
ครับผม
เมียงอุดรมาขึ้น102มาอีกนิดเดียวประมาณ300 เมตร ก็ฮอดคอกควายพอแล้ว
ครับ
เขาซอยของไอ้ขึ้น102ก็ได้ถ้าสิมาเยี่ยมมาชมถ้าผู้บ่จัก จังมาเบิงมาชม
ครับ
ท่าน หญ้าขายก็มีหญ้าแจกก็มี
ครับผม
<laughs> หญ้าแจกก็มี
ครับ
แต่ว่าไทยเขียนจากแพงก็มูอยู่
ครับ
หญ้าแพงก็ล่าแปลงนึงปล่อยควายยองแล้วแต่ว่าสิแบ่งให้อยู่ผู้ใดอยากได้มาตัดเอาโลด
ครับผม
สิตัดเบิดแปลงเลย
<laughs> เอาสำหรับ
<laughs> ปลัดปอกเราก็มาขอแบ่งไว้เทียนึงแล้ว
ครับ
ครับเป็นหัวหน้าต่อพี่มุนต่อฟาร์มเป็นต่อฟาร์มบ่
เป็นต่อฟาร์มควายงามนะครับ
แม่น
ปลา
เรามาแบ่งเป็นเทียนึงแล้ว
ครับ เอา
เอาครับ
จะได้วันนี้ขอบคุณ พ่อสมชายอะไรนะครับผม
ครับครับ
ที่ผ้ายางเบื้องควายนะครับเดี๋ยวพ่อจะได้เอาควายไปปล่อยแล้วบ่
ครับ ครับแม่นเอากล้วยออกเล็บหญ้าแล้ว
ครับสำหรับวันนี้
ได้เวลาแล้วแดดอ่อนแล้ว
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาเร็วๆวันนี้ มันจังอย่า